มีคำถามสำคัญที่วันนี้อยากจะมาคุยกับพวกเราครับ มักจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรดี และจะประสบความสำเร็จได้จริงเหรอนะครับ ก็ต้องบอกว่า ธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทุกคนต้องมีทัศนคติใหม่ก่อน เราอาจจะมีความรู้สึกในอดีตว่าเอ๊ะธุรกิจนี้มันไม่น่ายุ่งนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ หรือว่ามันยากอะไรเงี้ยครับ ผมอยากจะบอกว่าคุณต้องมาศึกษานะฮะถ้าถามว่าเริ่มต้นยังไง อยากให้คุณได้เริ่มเข้ามาทำความรู้จักบริษัทก่อน เลือกบริษัทก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะบริษัทนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ในอดีตประสบความสำเร็จมาอย่างไร ก่อตั้งมากี่ปีแล้ว มีการเติบโตอย่างไรบ้าง สินค้าเขามีอะไรบ้างศึกษาในรายละเอียดดู ถ้าพบเจอว่าโอเค บริษัทนั้นมีความเชื่อมั่นนะมีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับ ก็ลองที่จะเข้ามาศึกษากับบริษัทนั้นดูนะครับเพราะศึกษาอะไรบ้างครับสองอย่างที่ผมแนะนำสำหรับคนใหม่ในการเริ่มต้นนะครับ คือศึกษาเรื่องสินค้า เอ๊ะเขามีสินค้าอะไรแล้วใช้แล้วเป็นยังไง อยากให้ลองใช้ดู บางคนบอกว่าเอ๊ะการลองใช้เนี่ยมันเหมือนกับการเสี่ยงไหมผมบอกว่าไม่เสี่ยงหรอกครับ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าไม่ใช่มีความรู้สึกมันเป็นความจริงว่าธุรกิจเนี้ย นะครับเขามีสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าท่านพิจารณาดูแล้วกันว่าสินค้านั้นมีราคาที่เหมาะสมหรือเปล่า อย่างอะโทมี่ของเราเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าอะโทมี่เป็นบริษัทที่เน้นมากในเรื่องของสินค้าก็คือ absolute quality absolute price ก็คือราคาเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับคุณภาพ แล้วกล้าพูดเลยว่า ถูกหรือเหมาะสมนะครับที่เราจะใช้สินค้านั้นได้ด้วยความสบายใจ อีกเรื่องหนึ่งครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการเรียนรู้เรื่องระบบหรือเรื่องธุรกิจของอะโทมี่ของเรา หรือว่าธุรกิจเครือข่ายของเราว่า เอ๊ะเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์เลย เรานะครับอาจจะไม่พร้อมในบางด้าน และเราจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้จริงเหรอเราก็เข้ามาศึกษาในรายละเอียดดูว่า บริษัทมีระบบมีวิธีการ มีการช่วยเหลือ มีคำแนะนำหรือว่ามีอะไรที่จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราคนธรรมดาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ อันนี้ครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองเข้ามาดู แค่นี้แหละครับคือการเริ่มต้นง่าย ๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือที่ผมเจอเนี่ยน่าเสียดายมากก็คือหลาย ๆ คนเนี่ยปิดโอกาส มีความรู้สึกมันไม่ใช่ฉัน ผมอยากจะบอกนะในส่วนนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือธุรกิจขายตรงในอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนไปละธุรกิจขายตรงในอดีตมันคือที่เขาเรียกขายตรงเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่มีออนไลน์แบบนี้ไงครับเราไม่มีแอปพลิเคชันไม่มีเว็บไซต์เราต้องทำไงครับถ้าเราจะขายสินค้า เมื่อก่อนนี้โมเดลทั่วไปของธุรกิจก็คืออะไรครับโรงงานใช่ไหมฮะแล้วก็ผู้บริโภค ตรงกลางเนี่ยจะมียี่ปัวซาปัวหรือว่าค้าปลีกค้าส่งอะไรก็แล้วแต่กว่าของจะไปถึง ซึ่งแน่นอนคนตรงกลางตรงนี้เป็นไงครับ ตรงกลางตรงนี้เขาก็ต้องทำกำไรทำธุรกิจของเขาถูกไหมฮะมันก็เลยทำให้สินค้าเนี่ยซึ่งควรจะถูกนะครับมันเลยมีต้นทุนที่สูงขึ้นรวมถึงค่าโฆษณาอีกใช่ไหมครับธุรกิจขายตรงเกิดขึ้นจากตรงนี้ครับจากการที่เห็นแล้วว่าจากผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคเอ๊ะมันมีทางไหมที่จะลดตรงกลางตรงนี้ได้ทำให้สินค้าราคาไม่เปลี่ยนมากเกินไป เขาก็เลยเกิดการทำธุรกิจแบบขายตรงขึ้นมา ก็คือเพียงมีแค่บุคคลขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วก็นำสินค้านี้ไปแนะนำอย่างตรงนั้น แต่ทีนี้ขายตรงในอดีตอ่ะก็ต้องบอกว่าคนเนี่ยต้องไปขาย และบางท่านที่อาจจะไม่มีทักษะก็ใช้ลูกตื้อไงครับพอใช้ลูกตื้อก็จะรู้สึกว่าทำให้ผู้บริโภคหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้สึกไม่โอเค เพราะว่าของนั้นอาจจะไม่ต้องการถูกไหมฮะนั่นแหละครับเป็นจุดที่ทำให้คนรู้สึกไม่ดี แต่วันนี้ผมอยากให้ท่านลองฟังแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติดูนะครับ ว่าเอ๊ะ ธุรกิจเนี้ยปัจจุบันมันไปถึงไหนแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยขายตรงเนี่ยขายสินค้าที่ดีนะ ที่เมื่อกี้ผมบอก แต่ราคามันสูงทุกคน ราคามันสูง แต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างอะโทมี่เนี่ยเราเป็นอันดับ 10 ของโลกทำไมขึ้นมาเร็ว เรามีอายุเพียงแค่ 15 ปี ที่เราขึ้นมาเป็นบริษัทหลายหมื่นล้านจนจะแสนล้านอยู่แล้วเนี่ยเพราะเราทำไม่เหมือนใครครับ จุดแข็งหนึ่งของเราคือเราขายสินค้าดีราคาที่จับต้องได้หรือราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ ราคาเหมาะสมแปลว่ามันไม่ได้แตกต่างจากท้องตลาด แต่ผมแอบกระซิบนะว่าถูกอันนี้ผมท้าพิสูจน์ส่วนตัวเลยนะครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าไม่ดีไม่ถูก ก็แค่ไม่ใช้ต่อไป โอเคไหมฮะแต่ถ้าดีและถูกผมอยากจะบอก step ต่อไปว่า นี่แหละคือเหตุผลเรายังใช้ของดีราคาถูกเลย เพื่อนเราหรือคนใกล้ๆตัวเราก็อยากได้ของดีราคาถูกไหมครับ แน่นอนถูกไหมครับพอเขาได้ใช้ของดีราคาถูกนั่นแหละครับ เกิดเป็นธุรกิจของเราได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เราได้ลองมาสัมผัสก่อน ผมเคยเป็นคนที่ไม่เคยทำธุรกิจนี้มาเลยเนาะแต่ด้วยอะโทมี่ด้วยระบบของอะโทมี่ด้วยวิธีที่มันจะบอกว่า ลักษณะของธุรกิจที่เปลี่ยนไปละ มันไม่ใช่แบบเดิมที่เป็นของดีราคาแพงแล้วครับ เราสามารถมาช้อปปิ้งเพียงแต่ขายตรงช่องทางเดิมๆใช่ไหมกลายมาอยู่ในแพลตฟอร์มในออนไลน์นะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังก่อน ทีนี้กลับมาที่เราจะเริ่มยังไงนะครับ ก็เริ่ม 2 ตัวเมื่อกี้สินค้าลองใช้ แล้วก็ธุรกิจลองศึกษาดู ทีนี้ครับอะโทมี่ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยได้รับการยอมรับมากๆในประเทศเกาหลีใต้ เรามีเขาเรียกอะไรคณาจารย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ทั้งในธุรกิจและในโลกของการศึกษา มาให้ความสนใจให้ความสำคัญ เพราะว่าอะโทมี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลย ในธุรกิจประเภทเดียวกันทำให้วงการการศึกษาเนี่ยมาศึกษาเฮ้ยเราแตกต่างยังไงถึงทำธุรกิจและเติบโตภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีด้วยนะครับ และข้อดีของอะโทมี่ก็หลายอย่างมากๆ อย่างวันนี้จริงๆ แล้วในห้องประชุมใหญ่ของอะโทมี่ของเรานะครับ ก็มีการจัดประชุม Biz Orientation สำหรับสมาชิกใหม่หรือนักธุรกิจใหม่ที่แบบอยากดูอยากเรียนลึกขึ้นอย่าง part แรกเนี่ยก็จะเป็น Atomy DNA นะครับเราสอนกันแบบนี้เราไม่ได้บอกว่าเรามาขายฝันหรืออะไรแบบเดิมแล้วไม่ใช่ครับ เรามาบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่ารากของธุรกิจที่แท้จริงคืออะไร จะสำเร็จได้อะไรมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเราก็มีโปรแกรมอย่างนี้ นอกจากนั้นเนี่ยพอเรานี่เริ่มต้นใช่ไหมครับ orientation ใช่ไหมคือการเริ่มต้นการเรียนรู้เบื้องต้น เรายังมีโปรแกรมที่เป็นแบบ 2 เดือนด้วยนะครับโปรแกรม 2 เดือนเนี่ย ชื่อว่า Gold Sales Master อันเนี้ยถ้าเข้ามาอีกระยะหนึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้าคลาสนี้แล้วก็จะไปต่อคลาส GSMC นะ Gold Sales Master จะเป็นคลาสที่ลงรายละเอียดเลยนะครับเป็นโปรแกรมสัปดาห์ละ1เรียนทางออนไลน์นะครับ2เดือนต้องบอกว่ามีหลายคนนะครับตอนนี้เราเพิ่งจัดรุ่นที่2กำลังรับสมัครอยู่ด้วยแต่ ท่านอาจจะมาดูคลิปนี้แล้วไม่ทันแต่ไม่เป็นไรก็ลองติดต่อมาดูนะครับถ้าอยากเรียนไว้ก่อนเพราะเราเปิดเป็นรุ่นที่2แล้วก็จะมีรุ่นที่3ถัดๆไปเพราะว่า ได้ผลลัพธ์มากๆครับเพราะว่ามันสร้างวิสัยทัศน์นะครับสร้างความเข้าใจและมีผู้ประสบความสำเร็จเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ก็อยากย้ำว่า ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องกังวลเลยครับธุรกิจนี้เป็นไปได้สำหรับทุกคนสำหรับในทีมของเรา Power 7 Top นะครับก็ต้องบอกว่าผมเองไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายผมใช้เวลาในธุรกิจนี้มาประมาณสัก7ปีละแต่7ปีของผมเนี่ยผมกล้าบอกว่ามันเท่ากับ 20-30 ปีของคนที่เดินอยู่ในธุรกิจนี้เนื่องจากว่าผมจริงจังมากๆผมเป็นคนที่เป็นผู้นำทีมที่ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วเชื่อว่าแล้วทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ผมมั่นใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อายุก็ไม่เกี่ยงนะครับจริงๆผมนั่งคิดถึงหลายคนว่าเอ๊ะใครที่ควรมาทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบที่ผมได้ set up นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีโปรแกรมที่แบบอยากสร้างคนหมื่นคนภายใน100วัน challenge ทุกคนนะถ้าใครคิดว่ามองหาโอกาสอยู่ที่ไม่เสี่ยงไม่มีภาระเดินเข้ามาหาผมได้เลยนะครับเดินเข้ามาหาทีมงานได้เลยรับรองว่าคุณจะได้เจอโอกาสที่คุณคาดไม่ถึงนะครับ ใน Atomy เนี่ยเราไม่สนใจครับว่าเราจะมี อายุเท่าไหร่นะครับเราจะมีประสบการณ์เรียนมามากมาน้อยเราจะยากดีมีจนผมไม่สนใจสิ่งเดียวเลยที่คุณจะต้องมีนะครับคือคุณต้องการความสำเร็จคุณกระหายความสำเร็จคุณหาโอกาสและที่เหลือเป็นหน้าที่ของผมและหน้าที่ของ Atomy ผมจะแนะนำจับมือคุณพาคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับนั่นคือแนวคิดของผมนะฮะก็อยากให้วันนี้ถ้าท่านใดได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดต่อเข้ามานะครับที่จะลองทำความรู้จักธุรกิจของ Atomy ของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับผมมองหาคนที่อยากประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนก็ตามนะครับเริ่มต้นทำงานผมก็เชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เราก็จะมีลักษณะของเด็กรุ่นใหม่ที่จะทำงานสไตล์ของเราที่เป็นออนไลน์เป็น social network อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็มาคุยกันออกแบบกันตรงนั้นหรือคนที่ทำงานมาอยู่แล้วพบว่าการเป็นพนักงานบริษัทอาจจะไม่ใช่ทางออกของชีวิตหรือปลายทางของชีวิตนะฮะเงินเดือนมันขึ้นช้าเหลือเกินแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นคงโรงงานก็ปิดรีบเข้ามาหรือคนที่อยู่ใน ทำงานมาถึงช่วงหลังแล้ว 40-50 แล้วกำลังมองหรือวางแผนเกษียณและพบว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่สามารถทำให้เราเกษียณสบายเกษียณสำราญหรือว่ามีอิสรภาพทางการเงินได้กลุ่มนี้ผมอยากให้คุณเข้ามาโดยด่วนๆนะครับเพราะเวลาเราเหลือน้อยลงใช่ไหมความรับผิดชอบเรามากขึ้นและผมบอกว่ากลุ่มนี้ผมรู้ว่าท่านมีศักยภาพท่านเป็นคนที่ทำธุรกิจมาแล้วเรียนรู้ชีวิตมาแล้วท่านรู้ว่าชีวิตมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นรีบเข้ามาครับหรือเป็นคนที่วัยเกษียณแต่รู้สึกยังมีไฟอยู่ใช่ไหมแต่มันไม่สามารถไปทำธุรกิจหรือไปทำอะไรอย่างอื่นที่แบบ60-70แล้วเขาจะไปให้เราทำอะไรจะไปเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองมันก็เสี่ยงอีกพลาดขึ้นมาก็เดือดร้อนใช่ไหมครับมันไม่ใช่วัยที่จะล้มเหลวแล้วใช่ไหมครับก็เข้ามาได้เพราะผมบอกว่าธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงไม่มีภาระ นะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังในเบื้องต้นนะครับสำหรับการเริ่มต้นหวังว่าทุกท่านจะได้แนวความคิดได้ทัศนคติที่ดีและเราพบกันเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ